พี่น้องที่รักในพระคริสต์ พระเยซูทรงรับสั่งให้อัครธรรมทูตตลอดจนคริสตจักรทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐและสอนให้เขารับ baptism ให้เขาเชื่อฟังพระดำรัสของพระองค์เนื่องจากเป็นพระมหาบัญชาขององค์พระเยซูคริสต์คริสตจักรจึงถือว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์และเรียกว่าพิธี baptism ความหมายของพิธี baptism หกประการด้วยกันครับคือ หนึ่ง องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงชำระล้างบาปจากจิตใจและทรงประทานฤทธิเดช เพื่อต่อสู้และมีชัยชนะเหนือบาป ประการที่สองเราตายพร้อมกับองค์พระเยซูคริสต์และเป็นขึ้นมาจากความตายรับชีวิตใหม่ เป็นชีวิตนิรันดร์จากองค์พระผู้เป็นเจ้า ประการที่สาม พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเข้ามาในจิตใจเพื่อช่วยเตือนชี้ทางและให้กำลังใจในการรับใช้พระองค์ต่อไป ประการที่สี่ เราจะเข้ามีส่วนในพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นประชากรของพระองค์เป็นสมาชิกคริสตจักรและเป็นอวัยวะในพระวรกายขององค์พระเยซูคริสต์ ประการที่ห้าเราถูกเจิมให้เป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าในสังคมโลกและเป็นพยานถึงพระองค์โดยความคิดคำพูดและการกระทำ ประการที่หกเราประกาศความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเรามั่นใจและศรัทธาในคำสัญญาของพระองค์ที่มีต่อประชากรของพระองค์ ผมอยากจะถามผู้รับ baptism ทั้งห้าท่าน ขอให้ท่านที่จะตอบด้วยความสัตย์ซื่อ รับด้วยปากและเชื่อด้วยใจต่อหน้าพระพักตร์ต่อพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าที่นี้ ท่านเชื่อและวางใจในพระเจ้าองค์เดียวคือพระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์ท่านเชื่อและวางใจเช่นนั้นหรือหากท่านเชื่อและวางใจเช่นนั้นโปรดตอบว่าข้าพเจ้าเชื่อและวางใจเช่นนั้น
ข้าพเจ้าเชื่อและวางใจเช่นนั้น
ท่านเชื่อว่าพระเจ้าได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์มาพลีชีวิตเพื่อไถ่ท่านออกจากอำนาจบาปท่านเชื่อเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้าเชื่อเช่นนั้น
ท่านเชื่อว่าพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่ และจะเสด็จกลับมาพิพากษาในวันที่สุดท่านเชื่อเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้าเชื่อ
ท่านเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เสด็จไปจัดแจงเตรียมที่ไว้สำหรับท่านทั้งหลายและจะกลับมาอีกรับท่านไปอยู่กับพระองค์ท่านเชื่อเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้าเชื่อ
ท่านเชื่อว่าไม่มีใครช่วยเราให้รอดพ้นบาปได้นอกจากพระเยซูคริสต์ เพราะพระเจ้าจะไม่ทรงประทาน พระนามใดอื่นแก่เราเลยนอกจากพระนามนี้เท่านั้นที่จะช่วยเรารอดพ้นจากบาปท่านเชื่อเช่นนั้นหรือ
เจ้าเชื่อ
ท่านสัญญาว่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพระเยซูและกับบรรดาสมาชิกด้วยใจถ่อมและอ่อนสุภาพร่วมนมัสการอ่านพระคัมภีร์กับบรรดาธรรมชนในพระวิหารด้วยความซื่อสัตย์ต่อพระองค์พระเยซูคริสต์ตลอดชีวิตของท่าน ท่านสัญญาเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้าสัญญาเช่นนั้น
ท่านยินดีถวายส่วนทรัพย์ที่พระเจ้าทรงประทานเพื่อท่านจะมีส่วนในพระราชกิจของพระองค์ท่านยินดีถวายเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้ายินดี
ท่านผู้เป็นสมาชิกคริสตจักรพัฒนา พระเยซูคริสต์ได้ทรงให้คริสตจักรอบรมสั่งสอนทุกคนรับ baptism ในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อเป็นสาวกของพระองค์ ท่านผู้เป็นสมาชิกของคริสตจักรแห่งนี้ท่านสัญญาว่าจะสอนผู้รับ baptism ใหม่ให้เข้าใจพระวจนะของพระเจ้าจะรักเขาดูแลเขาและจะอธิษฐานเพื่อเขาเพื่อช่วยให้เขาเป็นผู้ติดตามองค์พระเยซูคริสต์อย่างสัตย์ซื่อจนถึงที่สุด ท่านสัญญาเช่นนั้นหรือหากท่านสัญญาเช่นนั้นโปรดตอบว่า ข้าพเจ้าสัญญาเช่นนั้นครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ ผู้ทรงสถิตทุกแห่งหน พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งพันธสัญญา และทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงช่วยข้าพระองค์หลายให้รอดข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ ในขณะที่ข้าพระองค์หลายเป็นคนบาปอยู่นั้นพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ก็ได้สิ้นพระชนม์แทนข้าพระองค์และประทานชีวิตใหม่ให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ ข้าพระองค์หลายมีความชื่นชมยินดีที่ได้เห็นบุตรของพระองค์ได้รับชีวิตใหม่ นายสรันนักรบนางสาวดลพรหวังเสริมวงศ์นางสาวอภิชยาปานะนายเจเรจันทวงศ์ นางสาววรรณีจันประเสริฐทั้งห้าท่านนั้นได้รับชีวิตใหม่ในพระองค์เข้าสู่ครอบครัวขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือคริสตจักรซึ่งเป็นพระวรากายของพระองค์พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่าชื่อของพวกเขาทุกคนได้ถูกจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตแล้ว ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดพิทักษ์รักษาเขาเสริมกำลังเขาในการติดตามพระองค์ประทานความเข้าใจในการดำเนินชีวิตเพื่อจะได้เป็นพยานฝ่ายพระองค์และขอให้เขานั้นยึดมั่นในความเชื่อจนถึงที่สุด ข้าพระองค์ทั้งหลายพร้อมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณสรันนักรบ ข้าพเจ้าให้ baptism แก่ท่าน ในพระนามของพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ บัดนี้ ท่านได้เข้าส่วนในพันธสัญญาของพระเจ้าแล้วอาเมน นางสาวดลพรหวังเสริมวงศ์ ข้าพเจ้าให้ท่านรับ baptism ในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์บัดนี้ท่านได้เข้าส่วนในพันธสัญญาของพระเจ้าแล้ว อาเมน นางสาวอภิชยาปานะ ข้าพเจ้าให้ท่านรับ baptism ในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ บัดนี้ท่านได้เข้าส่วนในพันธสัญญาของพระเจ้าแล้ว อาเมน นายเจเรจันทวงศ์ ข้าพเจ้าให้ท่านรับ baptism ในพระนามของพระบิดา พนมมือ พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ บัดนี้ ท่านได้เข้าส่วนในพันธสัญญาของพระเจ้าแล้ว อาเมน นางสาววันวันนีจันประเสริฐ ข้าพเจ้าให้ท่านรับ baptism ในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ บัดนี้ ท่านได้เข้าส่วนในพันธสัญญาของพระเจ้าแล้ว อาเมน ท่านสมาชิกคริสตจักรวัฒนา พี่น้องของเราทั้งห้าท่านคือนายสรัญนักรบ นางสาวดลพรหวังเสริมวงศ์ นางสาวอภิชยาปานะ นายเจเรจันทวงศ์ และนางสาววรรณีจันประเสริฐ ทั้งห้าท่านได้เป็นสมาชิกสมบูรณ์ของคริสตจักรวัฒนา ภาคที่หกแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทยแล้ว ท่านมีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมพิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์และสิทธิอื่นๆตามที่ได้ระบุไว้ในธรรมนูญแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทยขอพี่น้องที่จะปรบมือต้อนรับสมาชิกใหม่ทั้งห้าท่านครับ
ขอเรียน ขอเรียนเชิญผู้ปกครองชูศักดิ์วุฒิวโรภาสประธานคณะธรรมกิจคริสตจักรวัฒนาเป็นผู้มอบ ใบรับ baptism และพระคัมภีร์แก่ผู้รับ baptism
พี่เดี๋ยวพี่เดินตามแล้วเราถ่ายรูปได้ พี่เดินตามพี่อาจารย์ชูศักดิ์ พี่พี่เดินพี่
ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทสางและการถวายทรัพย์ จงขอบพระคุณพระเจ้า เพราะของประทานซึ่งพระองค์ทรงประทานนั้นที่เหลือจะพรรณนาได้ จากพระธรรมสองโครินธ์